โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับปู่คะซันยามาโอกะ The Oni นั่นเอง กับเซตที่จะรีพลังให้เองเนาะ ซึ่งก็จะมีวากิซาชิแตกหักกับ มาเอดาเตะขัดเงาเนาะ <laughs> ชื่ออันยากชิบหายเลย โดยทั้งสอง add-on เนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราการ recharge skill โดยที่ไม่ต้องเก็บเลือดเนาะ สีเขียวก็จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเหลืองก็จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ รวมเป็นก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจากที่ไปลองดูมา มันก็เล่นง่ายไปแบบหนึ่งนะ เพราะว่าระหว่างที่เราหาคนอยู่หรือยังตีเปิดแผลเซอร์ไม่ได้อะพลังของเราก็จะค่อยๆรีขึ้นให้เราทีละนิดเนาะ ก็นั่นแหละดีไม่ดีพอเราตีคนแรกได้อะเราอาจจะพลังเต็มพร้อมเปิดพลังได้ทันทีเลย แต่ add-on คู่นี้มันก็มีความเลอะเทอะหน่อยๆนะ ตรงที่ถ้าเราปล่อยให้พลังมันรีเองเรื่อยๆ add-on จะรีให้เราแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองอะคือไม่เต็มให้เราอะก็นั่นแหละสุดท้ายเราก็ต้องตีเปิดแผลเซอร์ให้ได้อยู่ดีอะคือโคตรเซ็งเลยจะรีให้เต็มไหนก็ไม่ยอม ก็มารีพลังให้เราแปลงร่างได้บ่อยขึ้นละกันเนาะแล้วก็ในส่วนของ perk ก็จะมีตามนี้เลยฮะมีถ่วงเกมแบบล้วนๆเลยโอเคก่อนที่จะเข้าไปดูผมก็จะบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปอ่ะผมก็จะเริ่มโปรเจกต์เกมใหม่นั่นคือ Elden Ring เนาะคือเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมากๆอีกอย่างผมชอบผลงานของค่ายเกม From Software มาตั้งแต่เกม Dark Souls แล้วอ่ะผมก็อาจจะลงคลิปสลับไปมาระหว่างสองเกม นั่นคือ Elden Ring กับ Dead by เนาะใครที่เราดู Dead by ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามผมก่อนแล้วกันนะ โอเคในส่วนที่ใครที่อยากดูผมเล่น Elden Ring ก็คอยติดตามผมด้วยแล้วกันโอเคก็มีเรื่องมาแจ้งให้แหละเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมดีกว่าเนาะ Let's go ดู แล้วโคตรจะบันไหลมาก ออกโรงพยาบาลเนี่ยนะ โอเคตามนั้นนะ ตามนั้นก็ตามนั้นเล่นโอดีอะไรนี่คือแบบ ไม่เคยจะได้ด่านแบบดีๆโล่งๆเลยนะไอ้ตายแล้วด่านที่ผมจะ พุ่งตีให้โดนเนี่ยอ่าเจอคนชุดชมพูคนหนึ่งเป็นน้องเฟิงหมินเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนึกว่าหลอกกันอะ คุณเห็นช่วยคุณผู้ชมเห็นแดงข้างล่างปะ คืออยู่ดีขึ้นเองเห็นไหมมันก็ค่อยขึ้นมา คือเดินอยู่ดีก็แบบ <laughs> แถบชาร์จขึ้นเองอะโคตรแบบโคตรปั่นจัด มีไหมไม่เอ่ย หมายมันโอ้โหดูเดี๋ยวอยู่ดีก็ขึ้นมาเองเลย โอ้เอาหวายืนมองหน้าด้วยอะไรจะเท่ขนาดนั้นตัวเองแบบโดนตีแล้วก็เสียไม้ด้วยอะเนี่ยคือไม่ได้โกงเก่งเลย <laughs> เขาหาจะจัดเดี๋ยวอยู่ดีเมาส์สั่น วันนี้เอ่ยตรงนี้ไม่มีหน้าต่างออกไปไหนคิดดีๆแต่ข้างหน้ามีแน่นอนอยู่แล้ว หลอกมา เข้าไหมทันไหม โอเค อะไรจะเก่งขนาดนั้น <laughs> มีแบบ ตันหน้าได้ก็แบบยืนมองหน้าเฉยเลย จะขอเห็นนะไอ้เคอยู่ตรงนี้เอ๊ะรีบแขวนก่อนเนาะโอ้โหคือติดละเครื่องหนึ่ง เขาแบบโคตรโหดอะ คือคนนั้นน่าจะแบบเกิดมาแล้วจุ่มเครื่องเลย หมาบาร์บีคิวบาร์บีคิวไม่มีสักอย่างก็พุ่งหาส่งกันเนาะ คือผมแบบ ไม่มีอะไรในการหาคนด้วยไหมก็ต้องส่งมา เดินขอบแมปมา เจอไหมเอ่ยแล้วด่านนี้ด้วยเนี่ยให้ตายเหอะ เอ๊ะมีใครถอนรูนอยู่ไหม ไม่น่ามีหรอก โอเคไม่เจอใครนั้นก็อ้อมมา อ้อมเท่าที่อ้อมมานี่ไงรอยรอยผู้ใดเนี่ย น่าจะมาช่วยเพื่อนแหละ แต่ผมไม่เจอใครเลย <laughs> เอาดิฟงเหม็น โอ้โหโดนคู่ด้วยที่แบบเท่จัด อยู่ที่รถสิบล้อสนชน ชนโอ้โหตายพูดไปชัดนี่มันน่าเบื่อหน่ายจริง <laughs> เออ คือมันช่วยแบบ ย่นระยะเวลาการแปลงร่างได้โคตรดีนะดูจากล่างเดี๋ยวอยู่ดีก็ค่อยๆขึ้นมาที่ผมคุมโซนไม่ใช่นะคือไหนก็ล้มได้สองคนแล้วอะรอคนที่แทงหลังหมดอะไอ้นี่ไงเจออยู่คนอยู่ใกล้เราไปมาสวัสดีพวกหมิน มาเพื่อนคนนี้ไม่ค่อย มองหลังเลยนี่ไงปะแปลงร่างมาแบบไวมากอะ ค่อยแบบโคตรโหดอ่ะ ไม่มีแต่ยากอะโอเค มาไหนก็ไหนเราแปลงร่างมา แปลงร่างที่ไม่ใช่แปลงบนนะคนนี้บนรถทางแน่นอนอยู่แล้วปล่อยก่อนผมเบียดเขาสะกิดเพื่อนอ่ะจะได้ไม่มีแทงหลังเนาะวันนี้อืม กลับไปหาเพื่อนดีกว่า กลับไปหาน้อง น้องเมกไม่ใช่เมกดิเนียให้เราตีไว้อะ โอ้ยนี่ปฏิน่าจะแตะเพื่อนไปแล้วฮะไม่มีแทงหลังหรอกโอเค <laughs> โอ้โหนี่ขนาดว่าด่านแย่แล้วเนี่ยเหมือนเขาจะติดเล่นกันนะ ก็เลยแบบ เนี่ยล้มแบบล้มสามล้มสี่เรียนาเลยโอเคแขวนมา ไม่น่ามีใครได้ปั่นไฟดีแล้วเนี่ยดูดิ ก็จะมาแบบช่วยเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยอ่าโอเค ไม่ไหลต่อแล้วมาถึงเกมไม่มันนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมแบบขี้แซมขี้แซมแบบขี้แคมขี้เฝ้าประมาณนั้นอ่าเห็นไหมรู้กันหมดแล้วอะจริงๆผมไล่ ไล่ต่อนเพื่อนนี่คือเรียบร้อยแล้วเนี่ย มา ตอนนี้ก็ปล่อยให้เรื่องของพลังงานค่อยรีไปอะ <laughs> ดูมันค่อยรีมาเนี่ย ถึงแม้แบบทีละจึงทีละจึงแต่ก็มันก็รีอะ มันก็ช่วยอะ ไอ้มีคนสะกิดคนนี้ไปด้วย โอ้โหเลือดแบบกองนี้เต็มอะอื้อแหละไอ้เนี่ยคนนั้นฮิวตัวเองแล้ว กล่องพยาบาลปะหรือว่าไง แบ่งร่างบ่อยๆจัดเลย ตามมา ตามมาไอ้ไอ้โดดด้วยโคตรเซียนเรียนจีน จริงๆโดดอะไรก็ได้อะโอเคผมไม่ไล่ต่อละคือเราแปลงร่างได้เรื่อยๆอยู่แล้วอะ แค่นี้ก็สนุกละ มา ปล่อยให้มันรีไปโอ้ผมไม่อยู่หรอกกลางแมปเนี่ยรู้สึกแบบหนูชิบหายเลยอ่านี่ไง แปลงร่างได้แล้วแปลงร่างบ่อยเลยไม่แปลงบนบ้างล่ะฟันผุนะ โอเคอ้อมมา ผมล้มมาตรงไหนนะตรงนี้ใช่ปะที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดอะ ที่น่าจะออกไปแล้วกลับไปกลางแมปดีกว่า มาพุ่งไปค่อยๆแบบโคตรเคียวเงี้ยวงดมาออกไหนเลย เอาดิ โอเค พวกมึงนี่ตายนะ คือเขาฝืนฮิวเฉยเลยอะโอ้โหดังแบบโคตรดังเลยหรือว่าออกไปที่อื่นดีกว่าโอเคที่ตายละ ผมแบบ จะซ้ำเกินไปไปเนี่ยอ่านี่ไงเจอน้องเม็กกำลังวิ่งออกมาทางนี้ เครื่องปล่อยโดนกันไปก่อนเนาะ เอ้ย วนปะ ไอ้ไม่ยอมล้มไม้ด้วย ตายยากไหม ไอ้ที่ไหนเอาคมรู้ไหม เอ้ยเดี๋ยวผมน่าจะตีนะ น่าจะลมไม้อ่ะโอ้ผมแบบใจไม่แน่พอนี่หว่า โอเคตามนั้นนะ คือโลกอะบอกเลยว่าโลกแม่ง คือผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเล่น อะไรนะโอนิมาผมไม่เคยใช้ add-on นี้เลยอะที่แทงหลังผมไม่เคยได้ใช้ add-on นี้เลยอะคือไม่รู้ว่ามันมันรีมาเท่าไหร่อะกลัวละเธออะ คือไหนก็ไม่มีอะไรเล่นละหมดมุกก็เอานี้เล่นแหละ ปฏิมันไม่ได้หลอกคงหลอกไฟเลยโอ้ดูแถบพลังข้างล่างนั่นเดี๋ยว จะเต็มอีกแล้วอ่ะคือเหมือนผมชาร์จแบตอยู่จริงๆก็ได้ มันจะเต็มให้เองปะเดี๋ยวผมจะไม่ดูดเลือดนะรอรอดูก่อน โอเคมันจะตันแล้วน่าจะตันที่ประมาณสักเก้าเก้าอ่ะโอเค คือมันจะไม่เต็มให้โอเคที่เพิ่งรู้เนี่ยแต่มันรีให้เรื่อยอ่ะ มาหาคนก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าใครไหนด้วยผู้ไหนปัดอยู่ไหนเอ๊ะไม่ ไม่ใช่ก็ประเดิมว่าดีฟมาอ่านี่ไงมันชนช่วยแล้ว ผมขอออกฝั่งนี้ก่อนนะ เจรอย ออกทางไหน ได้เสียง เสียงของ น้องเฟิงหมินอยู่ดีก็รถชนอีกแล้ว ที่กระดาษว่าด่านแบบ <laughs> ด่านแบบโคตรเคี้ยวโยงดมากเลยเนี่ย คือวิ่งมาชนผมแบบตั้งหลายทีอ่ะเออตะขอให้นะอยู่โคตรไกลเลยผมไม่อยากแขวนตรงนี้เลยอ่ะมันมีรูนอยู่อ่ะโอเคไหนก็ไหนละแต่เหลือสามคนละ ไม่ต้องไปซีเรียสมันเนาะ คือแทบจะ confirm ชนะไปแล้วตอนนี้ โอ้โหไปปั่นอยู่เครื่องไกล ผมก็เดินแบบ ดูเรื่องนี้ตั้งนาน ลงไม้ไหมไอ้คนนี้ข้างงกไม้เลยอะเนี่ย หลอกไหมเฮ้ยโดดหน้าต่างนี่จริงอะเนี่ย โอเค ถ้าเกิดเอาคนนี้นี่คือเขาตายแล้วนะแต่ผมจะหาเนียให้เจอคือผมหมั่นไส้ไปกันส่วนตัว ผมไม่รู้จะเข้าตู้ไหมถ้าด่านที่แบบถ้าจะเนียนจริงๆนี่ผมหาไม่เจอ บอกเลยไล่เปิดตู้ทั้งวันก็ไม่น่าเจอ หารู้มาแล้ว โคตรโหด ไหนเอ่ย ผมต้องหาเนียนี่อยู่ไหนเอ่ย เนียตรงนี้ นี่ไงจะเอาเนียนะเม็กรอดที่ผมไม่สนเลยผมจะเอาคนที่เหละคนที่แบบยืนมองหน้าผมเดี๋ยวหาย ออกอันนี้เดี๋ยว โดดลงมาทำไมเอ่ยผมไม่ได้ขึ้นไปหาแล้วนั้น <laughs> โอเคผมแค่นี้แหละ ถ้าเกิดคนนี้ตายตายยังเนี่ยจะไม่ได้อะ คือน่าจะเฟสสองป่ะผมน่าจะทำเขาล้มไม่เฉยอะถ้าเกิดน้องเมกเจอหลุมก็เป็นเรื่องเขาแล้วกันนะอ่ายังไม่ตายเฟสสอง โอเคผมทำเนียตายได้ผมพอใจละคือมันตายตอนต้นเกมไม่ใช่ เฮ้ย ได้ยินเสียง ไหนอะ ไหนอะ คือเสียงใกล้มากเมื่อกี้ได้ยินปะอ่านี่ไงโอ้โหอยู่ตรงนี้ ก็ว่าแบบเสียงมันอยู่แบบ ตรงข้างหลังเลยอะโอเคกำลังวิ่งไปช่วย จะ trade ปะ ถ้าเกิดเขาหิวแต้มน่าจะแบบ trade นะโอเคผมไม่ทันอะ หมาผมไม่แขวนผมจะเอาคนที่ตายเลยมันใจเป็นการส่วนตัว เอ้าคมอ่ะ โอ้โหโบรเอ้ยไม่เอาลมไม้นะ จะงกมาไม่ใครอีกถามจริงเลย มันคนสุดท้ายแล้วเพื่อนเอ้ย ไอ้ข้างบน เจ๊ มาฝั่งนี้ เดินดักมา เจ๊ ลงล่าง ซ้ายขวาขวา ตรงนี้เดี๋ยวก็ติดเล่นไปก่อนแล้วกันนะแต่คนสุดท้ายละ มาปล่อยให้ skill แบบ ชาร์จแบบนานพอละผมว่าผมเปิด skill ไล่ดีกว่าไม่งั้นนี่เดี๋ยวนานนะ แต่เอาจริงด่านนี้เดินตีน่าจะน่าจะง่ายกว่านะ โอ้โหตรงนี้แบบขุมพลังเรา อยู่ตรงนี้ไอ้จะวนไหนวนเอาจริงเหรอ เอ้ยมาโอ้โหกระบองทำไมคว้างมาละโอ้นี่เอ๋ย จริงๆคว้างมาไปก็จบไปแล้วแหละ ไม่ได้แล้ว <laughs> หมาเพื่อน ฟาดไม้ไปก่อนแล้วกัน ไหนก็ไหนเนาะ ไหนเลยหน้าต่างคมไหม ไอ้ ผมแบบผมกลัวไม้เมื่อกี้ ไม่ได้หลอกเลยเลยคนนี้คิดเยอะไปอะเนี่ย โอเค จบเกมไปทีอะ แห้งหลังปะเนี่ยลืมคิดเลย อ่าไม่มีโอเคผมไปดูว่าน้องเมคเขาคามเนี่ยละ คนที่ชื่อว่า ปิกาจูอะถ้าการเจอหลุมก็เป็นเรื่องของดวงแล้วกันนะ มาเดินหาก่อนแล้วกัน หลุมเกิดตรงนี้โอ้โหเกิดอย่างใกล้เลย โอเคตอนนั้นนะ ที่เหลือก็ปล่อยเมคแห้งตายไหมผมขี้เกียจหาแล้วอะเฮ้ยลองเดินหาแบบสุ่มๆก่อนเนาะเอ้ยนี่ไงอยู่นี้โอ้โหดวงดีชิบหายเลย โอเคโอ้นี้ สาย แบตเตอรี่ ผมว่าปั่นดีนะ คือมันก็ไม่ได้แบบโกงดีเดอะไรแต่เราแปลงร่างได้บ่อยขึ้นเท่านั้นแหละ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งในการแบบ <laughs> อะไรนะเล่นโอนี้อะผมว่าก็สนุกดีอะ คือมันรีขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราชาร์จแบบตลอดเวลามันขึ้นแบบช้าหน่อยแต่ก็แต่ก็ขึ้นแหละ เฮ้ยก็จีๆแล้วกันด่านห่วยแต่เราไม่ห่วยนะ <laughs> ขี้โม้ชิบหายเลย ฮี ออกด่านโล่งโหแล้วตัวเทมก็เกิดห่วยด้วยนะประเด็น โอเคไม่น่าได้อยู่นานนะเอ้ยเดี๋ยวแต่มันเกิด โอ้โหนึกว่าเกิดหลังหินก้อนนี้เกิดข้างหน้าอย่างนี้เดินมาใครก็เห็นอ่ะก็ดูโคตรห่วยมาก็ไล่คนก่อนแล้วกันอ่ามีคนเกิดบ้านเล็กคนนึงโอ้โหคนนี้เป็น เมกโทมัส คนที่เข้าหาดป่ะหรือว่าไงเดี๋ยวไม่ไหวแปลกเนี่ยคิดไปเองป่ะ คิดได้คิดไปเองแหละวิ่งปกติแหละ มีคนอยู่ข้างในได้อยู่คนหนึ่งนะ ออกไปยัง ออกมา เฮ้ยอยู่ไหนเอ่ย ไม่รู้อยู่ไหนด้วยอ่ะนี่ไงโอ้โหกว่าจะเจอ เข้าหน้าต่างหรือไม้ตีมาเออได้ไม้ได้คน คนเกี่ยว โอ้ดูเดี๋ยวผมตีคนเดียวอะดูชาร์จเดี๋ยวเกือบเต็มแล้ว คือให้ตีอยู่คนนี้นี่คือเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาขอเลือดอีก สัก อีกหยดนึง ได้แล้วโดดหน้าต่างโอเค แล้วก็แปลงร่างไปหาคนอื่นดีกว่าจริงๆฝืนอะไรก็ได้เลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอะ เราเน้นแบบติดเล่นไปก่อน โอ้โหแปลงร่างโคตรไวปั่นไหมเครื่องนี้ อ่ายังไงมีคนปั่นอยู่ เออโหน่าจะกด คิวช่วยคือไม่รู้อะ โอ้โหด้วยรอตรงไม้อะฝืนบนต่ออย่าเลย โอ้โหไม่ได้ น้อยไปอะ ไม่ไหม มาฟงมิน โอเค เดินธรรมดาแหละใครก็พุ่งกัน คือรอบบนมันกลมแบบกลมจ๋าเลยอะเราพุ่งยากนะโอ้โหก็แรกติดแล้วอะไวชิบหายเลย แล้วไปปั่นใกล้รูนะประเด็น โอเค ให้เครื่องนี้ระเบิดไปก่อน ไอ้เขาไม่เห็นรูน เม็กคนนี้น่าจะเก่งนะถ้าที่รู้สึกคือลายวิ่งเขาแบบโคตรสวยอะเดี๋ยวเขาไม่หายอ๋อออกฝั่งนี้ โอเค เขาแบบโคตรเมา มาดิ หลอกโดนหน้าต่างก็ได้ด้วยอะเดี๋ยว โอเค ข้างหน้าเป็นรถเคนออกวนตรงนี้เฉยเลย หลอกอีกรอบนึงหลอกอีกรอบนึงอะหลอกให้พอใจเอ้ยโดดหน้าต่างปะ ไอ้เหี้ยมาเท่ เชิงหนาจัดคนนี้น่าจะต้องเสียไม้นะ เอาวะแต่ยากไหม โอเคงกเกินไปอะเราอะ ถ้าเกิดมีตายากนะเขารอดนะแต่รู้สึกเหมือนจะงกตายากด้วยแหละ คืองกทุกอย่างคนเนี้ย <laughs> บ้านแบบน่าจะรวยมากคือแบบเหมือนจะเก็บเงินได้ดีโคตรเลยมันประมาณนั้น เกี่ยวอะไรวะเนี่ยโอเคแขวนมาเครื่องไหนระเบิด โอ้โหเป็นเครื่อง เครื่องไกลด้วยเนี่ยนี่ไง คือยุคนี้เขารับมือกับเดดแมนเป็นแล้วอะก็แค่ปล่อยมือก่อนผมจะแขวนคนอะ ที่เหลือก็คือเครื่องไม่ติดช็อตละ อ่ะเพิ่งหมิน เรียบร้อยไปแล้วได้ปะเนี่ยหยดนี้ไม่ได้น่าจะรอกันอีกจึงนึง เลือดอีกโกหนึ่งไหมขอแค่หยดหนึ่งก็ยังดีอะ โอเคดูดจาก เมกนี้ก็ได้มาเดินตามมาก่อนอ่านี่ไงได้หยดหนึ่งอะ หยดหนึ่งก็ยังดี โอเคแล้วก็หาคนที่ใครเนี่ยยูอิคิบุระ ฉีกปะไม่ไม่ฉีก ไอ้ผมรีบตีเกินอะไป อีไม่ได้ ผมทำองศาไม่ได้เฉยเลยเฮ้ยฉีกไปแล้ว ผมวนเลยอยู่ที่เดิมเนี่ย มาเพื่อน ไม่ได้อะน่าจะต้องเดินละตอนนี้ นี่นายรูนไปละ โอเคเพื่อนฉีกไปไหนโอ้โหขั้นติดอีกเครื่องแล้วไวมาก นั่นไงเครื่องข้างบนนะเอาหวาคนนี้ อีงกไม้เกิดเราหมา <laughs> คือเจอด่านดีแต่รู้สึกว่าตาที่แบบ โคตรจะยากเลยคือเจอเขาวนเป็นทุกคนเลย หอบมากอะไม่เหมือนตาเมื่อกี้อะคือรถชนรัวๆเลยโคตรโคตรมัน นี่ไงนั่นระเบิดมีคนปล่อยมือด้วย คือนู้นก็มีเครื่องไกลๆน่าเป็นเมกปะ เครื่องนี้น่าจะเฟิงหมินนะ เดี๋ยวมีหยดเลือดปะเนี่ย นี่ไงเฟิงหมินค่อยๆโดดจริงด้วยนะ ล้มไหมไหมเอ้ยไม่ล้ม ล้มก็แปลกแล้วตีที่วนเป็นนะ น่ายอมแบบโดนตีก่อนที่จะแบบ พับไม้อะ โอเคคนนี้เหมือนเป็นเชื้อเพลิงผมมานานนะ <laughs> ลองมา มาเพื่อนเรามีเสียงไม้แล้วจะฝึกโดดไหมเอ้ยวิ่งรอบยาวแต่ยากปะเนี่ยแต่ยากเข้าไหม โอเค <laughs> รีบแขวนคนก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวอ๋อตะขอหายนะที่ใกล้ที่สุด โอ้โหในฮุกเดิมอะ ทันปะนี่เราบล็อกไหม ไม่มีใครรอบล็อกด้วยโอ้โหอย่างนี้ มันจะเลือกปะเนี่ย หลุดแน่อย่างนี้ผมหลุดแน่อะ นี่ไงจริงด้วย <laughs> โอเคอย่างน้อยก็ได้แปลงร่างเลยมา ไหนผู้ใดอยู่ไหน เครื่องไกลปะ โอ้โห เดี๋ยวผมตัวลอยขึ้นมาบนฟ้าเดี๋ยว ติด ติดอ่ะโอเคมันไม่ไล่ละ <laughs> อยู่ดีก็ติดเฉยเลยมาอะไรอยู่นี้ก็ได้โอ้อยู่ดีโดนมาทำไมเอ่ย รถชนนะ ไล่ต่อเดี๋ยวป่ะนี่ไงเมคนี่คนนึง มาไหนกันไหนละลอกไปมา โอเคได้อีกคนนึงก็ยังดีแหละ อันนี้คือผมบอกเลยผมด่ายูอีแหลกแน่ <laughs> ไปแจกเลือดให้เพื่อนนะแล้วเพื่อนก็แบบโดนกันรัวๆเยอะใครลุกมาน่ะ อ๋อไม่ใช่ยูอีหายเจ็บ <laughs> ตัวเองแบบ ไปแจกเลือดให้เพื่อนแล้วก็ไม่รับผิดชอบเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวเชียวกระโดดไหนวะน่ะอ๋อเฟิงหมินน่าจะอยากจุกแหละ น่าจะแบบได้ใจอะไรอย่างงี้ โอเคโอ้โหคนนั้นอ๋อคนนั้นเฟสสอง ผมนึกว่าเฟสแรก คนนี้ได้เฟสแรกปะ คือผมไม่เจอหน้าเขาเลยอะ ไปไหมรอบนึง ไงไม่ได้เฟสสอง โอเค ไม่รู้ใครไหนด้วยโอ้โหกองเลือดอย่างเยอะเลยเอ๊ะขอพังจุกเด็กก่อนเนาะ <laughs> โคตรชอบอะคือมันมีโอนี้กับเนมิซิสปะที่ใช้หมัดทุบไม้ทุบประตูอย่างเงี้ยผมว่าเท่มากนะ โอ้โหกองเลือดกองนี้อย่างเยอะเลย จะแปลงร่างได้ปะ ไม่ได้เออได้แล้ว เออตรงนี้ไม้ใช้ไปแล้ว โอเคขอพังก่อนเนาะ แล้วก็จะฉีกไปไหนเอ่ยมองลอดมาอยู่นี่ที่เดิมอยู่เลย เอาว่าเพื่อนจะฝืนวนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ผมไหลต่อทันปะนี่ไงน้องเมกโทมัส ไม่โดนเมมปากดีเลยเมื่อกี้ มาเพื่อน นี่ตรงหน้าต่าง ไม่ได้ยากมาก หลอกมาไปอีกฝั่งหนึ่ง โอเคไม่ตามละยากจัดเหนื่อยเหนื่อยจัด อู้มันก็ได้มา ออกไหนละอยู่นี่โอ้โหคานไปยั่งไกล มาลากไปตะขอยหน้าดีกว่าไม่รู้อีกสองคนที่เหลือปั่นอยู่ไหนอะ โอ้โหเครื่องนี้ระเบิด จะบล็อกไหมไม่น่าบล็อกหรอก มาด่านเราไม่เล่นง่ายเมื่อกี้เลย <laughs> อันนี้บอกว่าน่าจะเล่นเป็นกันทุกคนอะ โอ้โหนี่ปั่นเยอะสุดนี่ไงปั่นมือไปก่อนนะ เขาฝืนปั่นคนนี้น่าจะว่านี่ไงทิ้งกองเลือดได้เยอะด้วยใช่ได้ เยอะด้วย มาพอดีเมกโทมัสเราต่างไหม เอาวะ ตัวก็บ้าละ โอเค คนนี้ แมสสามแถวนี้เสียไหมยังเอ่ยเสียแล้วด้วยโอ้โหเพิ่งฉีกยาวเลย ไหมไหมไม่มีแต่ข้างหน้ามีอยู่ ไม่น่าจะหลอกได้ น่าจะต้องยัดเลยอะ หมาเพื่อนตายากปะ คนนี้ไม่มีตายากแต่เขางกไม้มากกันนะนับถือใจเขาเลยอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวหยดเดียวแปลงร่างได้ น่าต้องแขวนก่อนเหมือนจะฝืนปั่นอยู่เครื่องเดิมปะใกล้ๆบ้านเล็กอะ เครื่องตรงตรงนั้นอะเดี๋ยวแขวนก่อน ระเบิดมา เฮ้ยอยู่ที่ตายแล้วโอ้โหนี่ขนาดเขาตายแล้วยังงกไม้อยู่เลยอะ ใจเขาได้มากโอเค ผมว่าเครื่องนี้แหละ เครื่องโดนกั้นก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะ ปะ ไม่โอ้โหไหนก็ไม่รู้โอเคก็ดีฟมาค่อยๆดีฟคิงมาเนาะยังไงเจอรอย ข้างหน้า ไหนเอ่ย ยังไงสวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องเฟิงหมินคนนี้ตายนะไม่มองหลังด้วย ไม่ได้มองหลังแต่มองตู้ต่างหากล่ะ เฮ้ยดีนะไม่โดนไม้ คือถ้าเมื่อกี้มันเลือกไม้ก่อนเดี๋ยวผมโกรธจริงอะมาคนนี้ก็ตายนะ เดี๋ยวเลือดไข่ไว้เนี่ยเลือดแบบโกงอย่างเยอะเลย เดี๋ยวพักไม้ก่อนทำไมเนี่ยโอเคตอนนี้ก็ พัก skill ให้ มันรีโคฟเองไปก่อนเนาะอย่างมาค่อยๆขึ้นมาทีละจึงทีละจึงอะเราเลยเดินอยู่ไหวแต่ก็สนุกดีอะมัน มันค่อยรีขึ้นมา ผมว่าปั่นดีนะ นี่ไงวันนี้ตายแล้ว แล้วอีกสองคนล่ะ ไม่ห้าวหาญหน่อยอะตอนนี้รู้สึกแบบกองเลือดแบบอยู่ทุกที่เลยคือผมไม่รู้เลือดใครเลือดใครแล้วอะ พลังเลี้ยมา โอเคตัดละ เรียบร้อย แล้วก็หาคนอื่นกันดีกว่าอีกสองคนสุดท้ายน่าจะแอบหรอปะนี่ไงเครื่องกั้น เครื่องกั้นหรือเปล่าหรือว่าไงนี่ไงเจอรอยออกทางนี้บ้านใหญ่หน้าต่าง ไม่ใช่ข้างหลังปะ หรือว่าตู้เอ่ย ไม่รู้อะ คือลอยเข้ามาตรงเนี้ย ห้องวีปะหรือว่าไงเฮ้ยจนพลังหมดผมก็หาใครไม่เจอ น่าจะเนียนสู้จริงๆอะแหละ โอ้โหน่ารำคาญจัดเลย ช่วงแบบเนียนท้ายเกมเนี่ย อืมก็เดินหาพงไปแล้วกันนะยังไงเจอรอยหวัดดียูอิต้นกินแบบให้อาหารมากเลย ลงไม้ผิดฝั่งเพื่อนลงไปทางไหน โอเคเดี๋ยว ใครปั่นมันอะโอเคไม่เจอ เอ่อเฟิงหมินชุดแดงน่าจะน่าจะเนียนจะจ่าแล้วไม่น่ามาละ หน้าต่างไหมแต่ยากปะ ยังไงจริงด้วย โอเคไปหาเฟิงหมินดีกว่าเจอตัวเนาะ ตอนนี้ก็ให้พลังแบบค่อยๆรีมาแล้วกันกว่าจะไล่เสร็จนี่น่าจะแบบ รีจนเต็มอะ แล้วค่อยหาเลือดสักหยดหนึ่งดูดแล้วก็ไล่ของผมอ๋อ รอยอยู่ตรงนี้ แล้วเขา ออกไปทางไหนโอ้ยให้ตายไอ้พวกเนียนน่ะ น่าเบื่อจัดเลย นี่ไงโอ้โหกองเลือด everywhere เจ๊ เนี่ยยูอีอยู่เนี่ยแต่เฟิงมีไหนเราไม่รู้อะโอเค ผมขี้เกียจแล้วฮะคือผมหานานแบบนานมากอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอะเดี๋ยวจะชิบหายเอาคือผมกลัวฮาร์ดดิสก์เต็มอะก็เลยรีบแบบรีบจบเกมดีกว่าเนาะไม่ติดเล่นละ มันนานเกินไปละโอเค นี่ไงหลุมตรงนี้โอเค มาทีเหลือก็ลุ้นประตูอะอยู่ใกล้ขนาดนี้ จะเนียนนะแค่ไหนเฟิงหมิน มอบเถอะ <laughs> โอเคประตูอยู่ใกล้กันมากเลยเนี่ยนี่ไงเฟิงหมินอยู่นี่โอ้โห ผมแบบผมหานานมากอะเวลาใกล้หมดแล้วอะ <laughs> น่าจะปงแล้วป่ะไม่น่ามีอะไรเล่นละมามาไหนๆก็ไหนแล้วติดเล่นหน่อย เจ๊ลงไหมเอ๋ ผมว่านาตีนี้เสร็จน่าจะแปลงร่างได้พอดีอะ โดดไหมไม่ยอมโดดด้วยโอเคให้เอทิตี้ ทิปตูดตายไปแล้วกัน มาขอตีกันทีนึง โอเคตามนั้นนะ จงโดนแทงหลังไป <laughs> มียอก่อนด้วยนะโอเคตามนั้นนะ โอ้นี่สาย โดนชาร์จแบต ไม่รู้ว่าเรียกชาร์จแบตน่าจะเข้าท่ากว่าป่ะแต่คือพลังมันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันก็ไม่รู้ดิมันก็เล่นง่ายไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันอ่ะคือไม่จำเป็นต้องตีคนได้มันก็ขึ้นให้เรื่อยๆอ่ะ แต่ยังไงก็ต้องเปิดแผลดีเพราะว่ามันจะรีให้เราแค่ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะสุดท้ายก็ต้องหาเลือดสักหยดหนึ่งมาเพื่อที่แบบ แปลงร่างอ่ะโอเคก็ จี จี แล้วกันเนาะ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっとやぶから。